ใช่โช้คคายาบ้า นะครับ ใส่ในรถ Tida นะ เป็นรถของน้องผมเองนะฮะ ปกติก็ไม่ได้รับทำนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ เวลาแล้วก็ใช้ กำลังค่อนข้างเยอะ สุขภาพไม่เอื้ออำนวยนะทำโชว์เฉยๆแล้วกันนะครับ เพราะคันกระบะผมก็ติดตั้งผมเอง ใช้เวลานานมาก นะครับ ก็ไปตามร้านนี่ก็เป็นร้านช่วงล่างร้านติดตั้งโช้คเขาจะมีความคล่องแคล่วนะครับ ก็จะ ประกบเลยนะครับ คันหนึ่งก็ใช้ พนักงานประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับทำลุมแป๊บเดียวเสร็จนะครับ คนละข้างคนละต้น พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มีเคยไปถอดที่ไหนมาแล้วบ้าง ในมุม เนี่ยขาดไปสองสองตัวตรงกลาง
จ้ะ
ใส่ให้ถูกตรงก่อนนะ
เข้าตรงไหมสุดไหมไม่สุดขยับขยับหน่อยอ่ากดไว้โอเค โอเคเก่งมากนั่นแหละเออ เออ เห็นไหม easy เมื่อก่อนนะปู่ทำรถไม่มีเครื่องมือพวกนี้หรอกรู้ไหมลูกบล็อกลมเนี่ยโอ้โหอยากได้ใจจะขาด
เฮ้ยอันไหนที
วางวางมือดีๆนะ
อ่า มือออกมานิ้วออกมาโอเค นะ เออมือเนี่ยมือจับไว้ด้านนี้เออเก่งมาก
เอา
ฝีมือหลานรัก อือ เก่งมากอ้าวทอล์ก
ครบยัง ครบยัง
ทอล์กเร็ว ทอล์กอยู่เป็นไง ลูกศิษย์อากูเอ้ยเอ้ยผิดทะแยง
นี่
ทะแยง
อ๋อข้างซ้ายแล้วก็ตรงข้ามกัน
ต้องไขตัวตรงข้ามก่อน
ยังไม่ลงยังไม่ลึก มันดังแป๊กอ่ะ
จริงๆต้องปล่อยรถลิฟต์ลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะนี่มันเหมือนมันยังรอมันยังรออยู่เพื่อเพื่อยาหยุด ประแจต้องขนานขนานลำรถลูกไม่ใช่ไปชี้โดเดอย่างนั้นมันไม่มีแรงลูก เก่งมาก
ต้องดังแป๊กเหรอ
ตั้งต้องตั้งค่าปอนไว้ไงว่าจะไขกี่นิวตัน อ้าว
อืม
เสร็จจ้ะ
เสร็จแล้วก็ไขตามเข็มนาฬิกาลูกไขเรียงตัวเลยลูก
ต้องไข
ไล่อีกรอบหนึ่งไล่อีกรอบหนึ่ง ไล่อีกรอบหนึ่ง ไล่อีกรอบหนึ่งอ่ะกดลงไป
อ่าเดี๋ยวให้ทำ
อาเจไปกดลิฟต์สีน้ำเงินน้องปุณหยุดน้องปุณหยุดอย่าเพิ่งอาเจไปกดลิฟต์สีน้ำเงินกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ปล่อยลิฟต์ก่อน
กดให้สุดเลยลูกปล่อยลิฟต์ลงมาเลย น้องปุณมาอ่ะกดกดทีเดียวนะกดลงไปให้มันดัง
กดได้ดังแป๊ก
เออพอพอไปไล่ไป
อ่าพอพอ อ่ะอีกรูนึง
ไล่ลงมาไล่ลงมาไม่ใช่อีกรูหนึ่งไล่ให้ครบสี่ตัว
ใส่ให้สุดก่อน
อ่าสุดแล้วลูกสุดแล้วดูรอยประแจค่อยๆกด ค่อยๆกดลงไปกดลงไปเออพอพอพอสุดแล้วก็หยุดอย่าไปเติมแรงอ่าไล่ไป ใส่ให้สุดใส่ให้ตรง
เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วนะ
ไม่ตรงอ่าตรงแล้วกดลงไปให้สุดอ่าโอเค อ่าไป เอาไข แป๊กแป๊ก
ให้ดังแป๊ก
กินต้องเยอะโอ้ย
ไม่มีแรง
ไม่หรอกมันอยู่ที่การวางประแจด้วยมันมันวางไอ้นี่เกินไปปลายมันห้อยพื้นมันทำให้มันไม่มีแรง อ่าอย่างเงี้ยได้
อืม เอากด
ไม่ไม่ไม่ ตัวอยู่ด้านนี้เอามือกดลงไปทิ้งไม่ใช่ไม่ใช่
กดลงไปไอ้ ตัวอยู่ด้านนู้นถูกแล้ว ให้น้องทำ
ให้น้องทำเจ้ให้น้องทำอ่าทำใหม่ทำใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไขได้อีกแต่แท็กแล้วหยุดนะ
แตกแล้วหยุด
ใช้แรงจากแขนข้างขวาลูกไม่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 ทำตัวอย่างนี้เออเออเออเห็นไหมมันง่ายกว่า
อ่าโอเคพอแล้ว เสร็จแล้ว
เห็นไหมเก่งมาก เห็นไหมได้วิชาไขล้อแล้ววันนี้
เตรียมเก็บอุปกรณ์บ้าง
ได้ how to ไขล้อ
อันนี้อันนี้คือเช็คน้ำมันเครื่องยังนะ
ยัง